ขอต้อนรับเข้าสู่วังวนไดอารี่ ก่อนที่จะไปรับชมคลิป อย่าลืมกดติดตามให้พวกเราด้วยนะครับ เรื่องเล่าปาฏิหาริย์ปั้นเหน่งแม่นาค ถ้าเอ่ยถึงตำนานผีไทยสุดคลาสสิกอย่างแม่นาคพระโขนง ผมเชื่อว่าหลายคนคงจะพอทราบเรื่องราวและข้อมูลกันมาหมดแล้ว แต่ที่วันนี้ผมกล่าวถึงก็คือร่องรอยหลักฐานชิ้นหนึ่งที่พอจะทำให้เชื่อได้ว่าเรื่องราวของแม่นาคแห่งทุ่งพระโขนงนั้นมีอยู่จริง นั่นก็คือ ปั้นเหน่งหรือกะโหลกตรงหน้าผากแม่นาคนั่นเองครับ จากตำนานที่เล่าสืบกันมากกว่าร้อยปี เรื่องราวของแม่นาคพระโขนงเกิดขึ้นในช่วงสมัยรัชกาลที่สี่ แม่นาคคือผีตายทั้งกลมที่ยังรอคอยพ่อมากกลับมา และเมื่อความรักต่างภพถูกขัดขวาง ทำให้เธอกลายเป็นวิญญาณเฮี้ยนที่ผู้คนทั้งพระโขนงพากันหวาดกลัวในเวลานั้น จนสุดท้ายสมเด็จพระพุทธจารย์โตพรหมรังสี พระเกจิ ซึ่งเป็นที่เคารพศรัทธาของชาวบ้านในพระโขนง ต้องทำพิธีสะกดวิญญาณและเจาะกะโหลกผีแม่นาคเอามาขัดเป็นมัน ลงอักขระอาคมทำเป็นปั้นเหน่งคาดเอวเพื่อใช้เป็นเครื่องรางพกติดตัวป้องกันอันตราย ซึ่งเรียกกันในเวลาต่อมาว่าปั้นเหน่งแม่นาค จากนั้นได้นำปั้นเหน่งแม่นาคไปเก็บรักษาไว้ที่วัดระฆังโคสิตาราม ครั้นเมื่อสมเด็จโตท่านชรามากแล้ว จึงได้มอบปั้นเหน่งกระดูกหน้าผากแม่นาคนี้ไว้กับหม่อมเจ้าพระพุทธบาทปิลัน ซึ่งในภายหลังท่านได้เปลี่ยนเป็นหม่อมเจ้าสมเด็จพระพุทธจารย์ทัต ต่อมาหม่อมเจ้าสมเด็จพระพุทธจารย์ทัต ได้ประทานปั้นเหน่งแม่นาคให้กับหลวงพ่อผิงหรือพระครูวิสุทธิศิลาจารย์แห่งวัดบางประกอก ซึ่งภายหลังได้นำเอาปั้นเหน่งอันนี้มาถวายแด่กรมหลวงชุมพรเขตอุดมศักดิ์ในกรมหลวงชุมพรเขตอุดมศักดิ์ และกรมหลวงชุมพรได้มอบสายประคตคาดเอวที่มีปั้นแม่นาคให้กับพระลูกชาย คือหลวงพ่อสำเนียงอยู่สถาพร ซึ่งบวชเป็นพระเพื่อสืบทอดพระพุทธศาสนาจนกระทั่งมรณภาพในผ้าเหลือง จากนั้นปั้นเหน่งแม่นาคก็ถูกเปลี่ยนมือไปอีกหลายทอด ซึ่งจากหลักฐานปั้นเหน่งดังกล่าว สุดท้ายได้ตกมาอยู่ในมือของเทพกำแพงเซียนพระนักเทคโอเวอร์ผู้โด่งดัง สุเทพจิรวัฒน์สุนทร หรือที่เรียกขานกันในแวดวงพระเครื่องว่าเทพกำแพง เล่าถึงแรงบันดาลใจที่ทำให้เขาทุ่มเงินมหาศาลเพื่อแลกกับการได้ปั้นเหน่งแม่นาคมาบูชาว่า จริงๆแล้วเขาได้มีโอกาสเห็นปั้นเหน่งแม่นาค และรู้สึกศรัทธาผูกพันมานานแล้ว ต่อมาเมื่อทราบว่าปั้นเหน่งแม่นาคอยู่กับกำนันชูชาติมากสัมพันธ์ เจ้าของพิพิธภัณฑ์พระกำนันชูชาติย่านพุทธมณฑลสายสอง และทราบว่ากำนันชูชาติมีความคิดที่จะปล่อยพระเครื่องเครื่องรางทั้งหมดที่มีอยู่ เนื่องจากไม่มีลูกหลานที่มีความศรัทธาจะมาสืบทอด และเก็บรักษาสมบัติแห่งพระพุทธศาสนาแห่งนี้ไว้ เทพกำแพงจึงเข้าไปเจรจายอมเหมายกกรุในวงเงินหลายร้อยล้านบาท เพราะรู้มาว่ากำนันชูชาติมีปั้นเหน่งแม่นาคเครื่องรางอันล้ำค่าที่ประเมินค่ามิได้ ซึ่งเป็นชิ้นเดียวกับปั้นเหน่งแม่นาคที่เคยอยู่ในมือของพระเจ้าบรมวงศ์เธอพระองค์เจ้าองค์ภากรเกียรติวงศ์ กรมหลวงชุมพรเขตอุดมศักดิ์อยู่ในครอบครองด้วย เทพกำแพงกล่าวต่อว่า จริงๆแล้วผมเคยเห็นปั้นเหน่งแม่นาคมานานแล้ว คือประมาณเมื่อสามสิบปีที่แล้วก็รู้สึกชอบแล้วผูกพันบอกไม่ถูก และตอนนั้นอยู่ในเหตุการณ์ที่มีการซื้อปั้นเหน่งแม่นาคที่ท่าพระจันทร์ด้วย แต่ตอนนั้นยังวัยรุ่นอยู่ยังไม่มีกำไรซื้อก็เลยได้ติดตามข่าวข่าวมาตลอด รู้ว่าต่อมาเขาขายให้กำนันชูชาติ แล้วพอดีจังหวะที่กำนันเขาจะเทกรุพระเพราะไม่มีคนสืบทอดต่อ ผมก็พอมีกำลังเลยไปขอเหมาทั้งกูเพราะอยากได้ไว้บูชา มีคนเคยถามว่าจะยืนยันได้ไงว่าปั้นเหน่งที่ได้มาเป็นหน้าผากแม่นาคจริงๆอันนี้ผมก็ไม่สามารถยืนยันได้ แต่ถ้าเราเทียบกระดูกหน้าผากก็จะพบว่าเป็นกระดูกของคนที่มีชีวิตอยู่ช่วงรัตนโกสินทร์ตอนต้น โดยก่อนหน้านี้รายการบางอ้อซึ่งมาถ่ายทำเรื่องปั้นเหน่งแม่นาคที่บ้านผม เขาใช้เทคนิคทางวิทยาศาสตร์ตรวจสอบ ก็เชื่อว่าชิ้นนี้มีความเป็นไปได้มากที่สุด เพราะนอกจากอายุกระดูกอยู่ในช่วงที่แม่นาคยังมีชีวิตอยู่แล้ว ยังเป็นชิ้นที่มีที่มาที่ไปและมีบุคคลอ้างอิงด้วย เทพกำแพงบอกว่า เขาเองก็ได้พบกับเรื่องราวปาฏิหาริย์ที่เชื่อว่าเกิดจากอิทธิฤทธิ์ของปั้นเหน่งแม่นาคอยู่บ่อยครั้งเหมือนกัน ทำให้เกิดความเชื่อมั่นว่า วิญญาณแม่นาคนั้นยังคงอยู่และจะปกปักรักษาผู้ที่เคารพศรัทธาท่าน ผมได้ปั้นเหน่งแม่นาคจากกู่กำนันชูชาติมาตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยห้าสิบ ตอนได้ปั้นเหน่งมาแล้วเอาเข้าบ้านครั้งแรกก็เจอเลย ตอนนั้นมีเพื่อนมาขอดูของที่ได้จากกู่กำนัน เขาเห็นกระดาษเขาก็หยิบมาดูถามว่าอะไร ผมก็บอกว่า เฮ้ยอย่ายุ่งกับชิ้นนั้นเป็นปั้นเหน่งแม่นาคเขาก็โยนไปที่บ่อ ปรากฏว่าไฟดับพรึบทั้งหลังเลย ผมก็ขอโทษท่านไฟจึงติด ซึ่งมันก็เป็นสิ่งที่อธิบายไม่ได้ว่าเกิดอะไรขึ้น หรืออย่างตอนที่รายการบางอ้อมาขอถ่ายทำเรื่องปั้นเหน่งแม่นาคที่บ้านผม ก่อนที่จะถ่ายทำตากล้องก็เก็บภาพไปทั่ว นั่งคุยกันก็ไม่มีอะไร แต่พอเริ่มถ่ายปั้นเหน่งแม่นาคเท่านั้น เล่าแล้วยังขนลุกอยู่เลย ปรากฏว่าภาพในมอนิเตอร์ไม่มีเลย แล้วประตูในบ้านก็ปิด ตุบ ซึ่งมันเป็นไปไม่ได้ เพราะในบ้านผมลมไม่สามารถจะเข้าได้ คือเหมือนกับทีมงานเขาไม่ได้ขอก่อน ก็เลยถ่ายไม่ได้ ถ่ายไม่ติด ที่ว่ามาอาจจะเป็นเรื่องน่าเหลือเชื่อ แต่มันหาเหตุผลมาอธิบายไม่ได้จริงๆ บางคนไม่ได้เชื่อถือเลย แต่มาไหว้ปั้นเหน่งแม่นาคที่บ้านผม และก็อธิษฐานขอเล่นๆ แต่ว่าเขาได้ตามที่ขอ อย่างน้องผู้หญิงคนหนึ่ง เขาเป็นชาวต่างชาติ หน้าตาสวย มากับคุณนัทมีเรีย ซึ่งเป็นนางเอกเรื่องแม่นาค The Musical เขาก็มาไหว้ด้วยกัน ผู้หญิงคนนี้เขาขอเล่นๆว่า ถ้ายานาคศักดิ์สิทธิ์จริงๆ ขอให้หนูได้สามีรวยๆ แล้วเขาก็ได้จริงๆ ซึ่งมันเป็นเรื่องที่ไม่รู้จะอธิบายยังไง อย่างไรก็ดี ในช่วงสงกรานต์ของทุกปี เทพกำแพงจะเปิดบ้าน และนำปั้นเหน่งแม่นาคออกมาให้ผู้ที่เคารพศรัทธาได้กราบไหว้ และขณะนี้เขากำลังจัดสร้างอาสมชีวกะ ชีวกะโกมารภัจที่จังหวัดสิงห์บุรี ซึ่งคาดว่าน่าจะเสร็จภายในปีนี้ เพื่อใช้เป็นพิพิธภัณฑ์ที่จัดแสดงพระเครื่องและเครื่องรางต่างๆ และจะนำปั้นเหน่งแม่นาคไปไว้ที่อาสมดังกล่าว เพื่อให้คนที่เคารพศรัทธามีโอกาสไปสักการะกราบไหว้ โดยจะไม่มีการเก็บค่าเข้าใดๆทั้งสิ้น เทพกำแพงประกาศต่อว่า สำหรับปั้นเหน่งแม่นาคนั้น มีใครมาขอซื้อก็จะไม่ขาย ที่ผ่านมามีหลายคนมาติดต่อขอซื้อให้ราคาหลายสิบล้าน แต่ก็ยืนยันกลับไปว่าไม่ขาย เพราะเป็นเครื่องรางที่มีอยู่ชิ้นเดียวในโลก ไม่ว่าจะใช้เงินมากมายมหาศาลเพียงใด ก็ไม่สามารถทำขึ้นมาใหม่ได้ หากวันนี้จะต้องกลายไปเป็นของคนอื่นหรือเปลี่ยนมือ ก็ขอให้หลังจากที่เขาเสียชีวิตไปแล้วเท่านั้น แต่ถ้าใครศรัทธาจะมาชื่นชมกราบไหว้ก็ได้ ก็ไม่หวง ถ้าอาสมชีวกาเสร็จ ก็จะนำปั้นเหน่งแม่นาคไปไว้ที่นั่น แล้วก็เปิดให้เข้าฟรี เพราะตนไม่ได้ทำเป็นพุทธพาณิชย์ ส่วนเรื่องที่เคยมีคนแนะนำว่า ทำไมไม่เอาปั้นเหน่งไปไว้ที่ศาลยานาคที่พระโขนงล่ะ ตนกลับมองว่า ปัจจุบันแม้จะมีศาลยานาคอยู่ที่นั่นก็ตาม แต่ตนกลับไม่มั่นใจว่าถ้าให้เขาไปแล้ว เขาจะไปทำสูญหายหรือเปล่า เพราะปั้นเหน่งแม่นาคนี้ไม่ใช่แค่เครื่องราง แต่เป็นหลักฐานเชิงประวัติศาสตร์ด้วย เทพกำแพงยังบอกด้วยว่า นอกจากเขาจะศรัทธาในปั้นเหน่งแม่นาคแล้ว เขายังชื่นชอบเครื่องรางอย่างอื่นเป็นพิเศษด้วย เนื่องจากมองว่าเครื่องรางแต่ละชิ้นนั้นจัดเป็นทั้งงานศิลปะและวัตถุมงคลที่มีชิ้นเดียวในโลก ทำด้วยมือและรายละเอียดที่แตกต่างกันออกไป สำหรับเครื่องรางที่เทพกำแพงพกติดตัวเป็นประจำนั้นมีอยู่หกองค์ด้วยกันคือ เสือหลวงพ่อปานวัดบางเฮีย หรือปัจจุบันเรียกว่าวัดคลองด่านจังหวัดสมุทรปราการ เสือวัดกลางบางแก้วจังหวัดนครปฐม เสืออาจารย์เฮงวัดเขาดินจังหวัดนครสวรรค์ สิงห์หลวงพ่อเดิมวัดหนองโพจังหวัดนครสวรรค์ ลิงหลวงพ่อดิ่งวัดบางวัวจังหวัดฉะเชิงเทรา และตะกรุดมงคลโสภณหลวงพ่อเอี่ยมวัดสะพานสูงจังหวัดนนทบุรี ซึ่งแต่ละองค์เทพก็ให้ความศรัทธาไม่แตกต่างกัน สุดท้ายเทพกำแพงยังบอกว่า แม้เขาจะเชื่อและศรัทธาในความศักดิ์สิทธิ์ของปั้นเหน่งแม่นาครวมทั้งเครื่องรางต่างๆ แต่ก็ไม่อยากให้ผู้คนที่นับถือศรัทธาลุ่มหลงในปาฏิหาริย์ แต่อยากให้ใช้ความศรัทธาเป็นกำลังใจในการดำเนินชีวิตมากกว่า เพราะมันเป็นไปไม่ได้เลย ถ้าเราไปยึดถือว่าสิ่งนั้นสิ่งนี้จะช่วยเราได้ แล้วมัวแต่นั่งงอมืองอเท้า มันก็คงงอกเงยขึ้นมาไม่ได้ เพียงแต่ว่าเราได้มาแล้วเรามีกำลังใจ เป็นเครื่องยึดเหนี่ยวให้เราต่อสู้กับอุปสรรคต่างๆได้ เทพกำแพงให้ข้อคิดตบท้ายได้อย่างน่าฟัง และเรื่องราวทั้งหมดก็จบลงไปเพียงเท่านี้ครับ หวังว่าคุณผู้ชมทุกท่านจะชอบกันนะครับ ผิดเพี้ยนไปแต่อย่างใด แอดมินก็ขอกราบขออภัยมาณที่นี้ด้วย ร่วมสนุกได้โดยการคอมเมนต์ใต้คลิปเช่นเคย หวังว่าคุณผู้ชมทุกท่านจะหลอนไปกับพวกเราในค่ำคืนนี้ ราตรีสวัสดิ์ครับ